แมม
ใช่ค่ะเนื้อที่ก็เยอะด้วยนะคะพี่นัท
ว้าว
เนื้อที่อยู่ที่240ตารางวาเลยนะคะ
ครับผม
แปลงนี้จะมีอยู่2โฉนดขายพร้อมบ้าน1หลังนะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยไปดูพร้อมๆกันนะคะว่าบ้านหลังนี้นะคะคุ้มค่ากับการเป็นเจ้าของหรือเปล่านะคะ
ได้ครับผมก็จากจุดนี้นะครับแยกโนนไทยนะครับผมถึงแปลงที่ดินนะครับใช้เวลาประมาณ11นาทีเองนะครับน้องแมม
ค่ะ อ๋อ 11นาทีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ11กิโลเมตรนะครับผม
หรือประมาณ11กิโลเมตรนั่นเองนะคะตอนนี้เราเลยแยกโนนไทยมาแล้วนะคะ
ใช่ครับผม ข้ามมาแล้วครับทางด้านซ้ายมือนี่คือโรงเรียนสายมิตรโนนไทยนะครับที่เราเคยพาไปดูมาแล้วนะครับ
ใช่ตรงโซนนี้เราจะมีที่ดินอีก2แปลงนะคะก็คือ161ตารางวานะคะซึ่งห่างจากถนนสุรนารายณ์เพียง35เมตรเท่านั้นและจะเป็นที่ดิน1ไร่1งาน6ตารางวาซึ่งห่างจากถนนสุรนารายณ์ประมาณ200กว่าเมตรเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับ
แปลงนี้จะอยู่หลัง โรงเรียนสายมิตรโนนไทยนะคะ
ว้า
ขายราคาถูกมากๆเลย
ว แปลงนี้ก็ใกล้มากเลยนะครับ
ใช่แปลงนี้ใกล้มากใกล้ถนนสุรนารายณ์
ใช่ครับผม
ตอนนี้เราเข้ามาสู่บ้านสระจระเข้
สะจระเข้ใช่ครับผม
บ้านสระจระเข้แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแบมดูก่อนว่าเราผ่านวัดอะไรเอ่ย
น่าจะเป็นวัดสะจระเข้นะครับผม
วัด สะจระเข้เหมือนกันโอเค ตอนนี้เราใช้การเดินทางนะคะ เหลืออีก 10 นาทีหรือว่า 10 กิโลเมตรนะคะ และขณะนี้นะคะ ตอนที่เรากำลังถ่ายคลิปวิดีโอให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมเนี่ย จะเป็นช่วงเวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ 13 นาทีโดยประมาณค่ะ
ใช่ครับแดดร่มลมตกนะครับบรรยากาศเย็นส่ดชื่นนะครับผม
ใช ใช่ค่ะ อากาศดีเนาะ
อากาศดีมากวันนี้นะครับที่ตัวจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ตัวอำเภอโนนไทยนะครับมีลมพัดเย็นๆเลยครับน้องแมม
ใช่ เย็นสบายมากๆเลย
สบายมากเลย
แบบมีความรู้สึกเหมือนแบบอยู่ภาคเหนือเลยนะคะทุกคน
<laughs>
เรามาบ้านประมาณ2-3 วัน 2 วัน 3 วันที่แล้ว ซึ่งเรามีไปโอนบ้านมาอย่างที่คลิปก่อนหน้านี้ที่ลงไปก็คือเราไปโอนบ้านให้กับลูกค้านะคะ ซึ่งบ้านจันอัดนะคะตำบลจันอัดอำเภอโนนสูงเนี่ยปิดการขายเรียบร้อยแล้วนะคะ
ว้าว
เรามีเจ้าของผู้โชคดีแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ขออนุญาตค่ะ
หากสมมุติว่าใครต้องการนะครับที่ดินนะครับอสังหานะครับแปลง สวยๆนะครับก็ติดต่อเรามาได้เลยนะครับที่เบอร์ 063-841-2188 นะครับหรือสามารถแอดไลน์ ID ได้เลยนะครับที่เบอร์ 063-841-2188 นะครับก็สามารถ โทรสอบถามเรามาได้เลยหรือลูกค้าท่านใดนะครับต้องการรับชมนะครับข้อมูลที่ดินนะครับ ที่เราลงไว้ก็สามารถติดตามเพจเราได้นะครับที่เพจ
ค่ะ
ขายที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ ขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับ
ใช่แล้วเป็นชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ แล้วก็จะเป็นช่อง YouTube ช่องนี้เลยก็คือชื่อช่องว่า
NW
NW Real Estate 78 นะคะ
ใช่ครับผม แล้วมีหนึ่งช่องทางนะครับติดตามฝากลูกค้ากดfollow ติดตามเราด้วยนะครับ TikTok ครับ
อ๋อ TikTok ใช่ไหมคะตอนนี้รู้สึกกำลังมาแรงนี่คะ <laughs>
ใช่ครับ @nw ใช่ครับ ใช่ครับ @nw Real Estate 78 นะครับลูกค้าสามารถติดตามกันได้เลยนะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ ตอนนี้คลิปเราคุณผู้ชมเข้าไปรับชมเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แล้วก็ทรัพย์สวยๆ ราคาถูกทั่วไทยเลยนะคะ เพราะว่าแหม่มกับพี่นัทนะคะ ขายที่ดินทั่วประเทศเลยค่ะ
ใช่ครับผม ก็มีแปลงถูกๆนะครับอย่างแปลงนี้นะครับก็เป็นบ้านพร้อมที่ดินนะครับติดถนนสาธารณประโยชน์เลยนะครับเนื้อที่เท่าไหร่นะคะน้องแมม
เนื้อที่ 240 ตารางวานะคะเยอะมากๆใช
โอ้โหแปลงใหญ่เลยนะครับมีพื้นที่ใช้สอยกว้างข่วางเลยนะครับผมก็เป็นแปลงใหญ่นะครับถูกนะครับและอยู่ใน
ราคาถูกคุ้มค่าแล้วก็แบบปกติเราซื้อที่ดินปลูกบ้านอย่างเดียวก็เยอะอยู่นะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเราจะหาทำเลที่อยู่ในหมู่บ้านค่อนข้างยาก เราจะบอกอย่างนี้เลย เพราะว่าบางทีเจ้าของอาจจะไม่ได้แบ่งขายนะคะ
ใช่ครับ อื
ใช่ แต่แปลงนี้คืออยู่ในหมู่บ้านเลย
ม
อยู่ในหมู่บ้านพังเทียมอะค่ะ
อืมทำเลดีนะครับก็ออกมาก็เจอตลาดแล้วนะครับแล้วก็อยู่ในเขตชุมชนนะครับมีน้ำมีไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ
ใช่ ใช่ ถนนเป็นคอนกรีตด้วย
ก็ โอ้ถนนเป็นคอนกรีตแล้วด้วยนะครับผม
ต้องค่ะ
โอ้ทำเลดีมากๆเลยนะครับ
ใช่แล้ว ตอนนี้เหลือระยะเวลาอีกประมาณ 6 นาทีนะคะ แล้วก็เหลือระยะทาง 4.6 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ครับผม
ตอนนี้เราสตาร์ทมาจากตรงธนาคารออมสิน
ตัว ใช่ครับตัวอำเภอโนนไทยเลยนะครับผมตรงตลาดเลยครับผมตอนนี้เราเข้าเขตบ้านโคกสวายแล้วนะคะน้องแมม
ใช่แล้ว อ๋อ ก็คือผ่านโค้งสวายก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับตรงโคกสวายนี้เรามีอาคารพาณิชย์อยู่ในตลาดนะครับหนึ่งแปลงนะครับใครสนใจนะครับก็
มีค่ะ อือฮึ ใช่
ติดต่อเรามาได้นะครับทำเลดีมาก
เป็นทำเลค้าขาย อยู่ที่ตลาดแม่อุดมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมดูด้วยนะคะ
ใช่ครับผมนี่
แต่วันนี้อาจจะไม่ทัน
เราเลยนี่
อ๋อ นี่เราเลยมา เดี๋ยวเราแวะไปถ่ายก็ยังได้เลยเนาะ
ใช่ครับถ้าไม่มืดเกินไปเราอาจจะเข้าไปถ่ายให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับผม
ใช่ค่ะ ไปชมเพิ่มเติมนะคะ
ใช่ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงไฟแดง โคกสวายแล้วนะครับผม
ไฟแดงโคกสวาย
จากจุดนี้นะครับถึงตัวบ้านนะครับ 3.2 กม.หรือใช้เวลาการเดินทางนะครับ 5 นาทีเท่านั้นนะครับผม
5 นาทีใช่ไหมคะ จากแยกไฟแดงโคกสวายเนาะ
ใช่ครับผม
อืม
ตรงนี้ก็แยกนี้ก็ไปเทศบาลบัลลังก์ได้นะครับวัดบัลลังก์นะครับแล้วก็อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรนั่นเองนะครับวิวสวยๆนะครับก็มาทางนี้ได้เลยนะครับผม
ค่ะ ใช่แล้ว
ก็เส้นนี้นะครับก็เป็นเส้น205นะครับสุรนารายณ์นะครับ
ค่ะ
ก็การเดินทางสะดวกสบายเลยครับเป็น4เลนแล้วนะครับตอนนี้นะครับผม
ใช่แล้ว ตอนนี้เราตรงต่อไปเลยนะคะ เส้นนี้ห่างจากจุดนี้ห่างชัยภูมิประมาณ 86 กิโลเมตรค่ะ
ได้ครับผม ตอนนี้ก็เหลือเวลาการเดินทาง4นาทีแล้วนะครับ ก็จะผ่านชุมชนนะครับโคกสวายนะครับเป็นตลาดโคกสวายนะครับหนาแน่นมากครับตรงนี้นะครับรับรองนะครับจากตัวบ้านมาถึงตรงนี้นะครับหาของทานง่ายมากนะครับผม
ค่ะ อือหือ ตลาดเขาใหญ่มากเลยนะ ตลาดโคกสวายนะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ บริษัทโคกสวายร่วมมิตรจำกัดนะคะ อยู่ด้านหน้านะคะ ก็คือเริ่มเข้าสู่ตลาดโคกสวายแล้วนะคะ ตอนนี้วันนี้นะคะ เราจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ ไปชมบ้านพร้อมที่ดินนะคะ เนื้อที่ 240 ตารางวานะคะ มี 2 โฉนดค่ะ แล้วก็จะอยู่ในหมู่บ้านด้วยนะคะ วันนี้คุณผู้ชมจะไปดูบ้านพร้อมๆกันเลยนะคะ จากจุดนี้ก็คือตลาดโคกสวายนั่นเอง โอ้โห ตลาดเขาใหญ่มากเลย มีทั้ง CJ มีทั้ง Lotus เลยนะคะ Lotus Go Fresh ตอนนี้เราห่างจากจุดนี้ประมาณ เดี๋ยวแบบดูพิกัดแป๊บหนึ่ง 2.1 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวขอกลับกล้องให้ลูกค้าได้รับชมทางช่องไลฟ์สดด้วย ก็คือจากตลาดโคกสวายถึงบ้านที่เราขายเนี่ย ห่างประมาณ 1.8 กิโลเมตร หรือว่า 3 นาทีเท่านั้นนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะพาลูกค้าทุกท่านไปชมบ้านพร้อมที่ดิน 240 ตารางวานะคะ
เนี่ยครับน้องแมมครับเมื่อถึงตรงนี้ครับจุดสังเกตก็คือจะเป็นร้านกาแฟตรงนี้นะครับ
ใช่ ค่ะ อ๋อ ร้านกาแฟสายวิจิตร
ใช่ครับก็ ให้เราชะลอความเร็วนะครับเตรียมชิดด้านขวานะครับเพื่อเราจะเลี้ยวครับผมเข้าไปที่
ค่ะ ค่ะ
ถนนนะครับเข้าบ้านนะครับตรงนี้นะครับผม
ค่ะ อ๋อก็คือเนี่ยเขาจะมีป้ายเนาะวัดชายพะเนานะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาทางนี้ด้านขวามือนะคะ
บ้านพังเทียมนั่นเองครับ
ใช่แล้ว
นี่ครับผมเห็นไหมครับบ้านพังเทียม
โอ้โห เดี๋ยวแบบดูก่อน จากถนนสุรนารายณ์ก็ 1 กิโลพอดิบพอดีเลยนะคะ นี่นะคะ หมู่บ้านพังเทียมหมู่ 1 ตำบลพังเทียม อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา
ใช่ครับผมไกลมากๆนะครับ
อ๋อ นี่เข้ามาก็เหลือ 950 เมตร
905 ประมาณโลนึงนะครับถึง
ตีไปโลหนึ่ง
ถนนสุรนารายณ์นะครับผม
ใช่ นี่เราผ่านโรงเรียนใช่ไหมคะพี่นัท
ก็โรงเรียนพังเทียมนะครับตรงนี้นะครับผม
อ๋อโรงเรียนพังเทียม
แล้วก็ขับต่อไปเลยนะครับก็เหลือเวลานะครับ1นาทีนะครับหรือประมาณ650เมตรนะครับจากจุดนี้นะครับ
ใช่ ค่ะ
ก็ผ่านโรงพยาบาลนะครับ เสริมสุขภาพชุมชนนะครับพังเทียมนะครับแล้วก็วัดพังเทียม
ค่ะ วัดพังเทียม ผ่านโรงเรียน ผ่าน สถานีอนามัยนะคะ แล้วก็จะผ่านวัดพังเทียมนะคะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปดูบ้าน 240 ตารางวานะคะ วันนี้มีคุณผู้ชมนะคะ อยากจะเห็น ตัวบ้านเลยแหม่มก็อาสาที่จะมาถ่ายให้ลูกค้าได้รับชมพร้อมๆกันนะคะ
ใช่ครับน้องแหม่มนะครับเมื่อถึง วัดพังเทียมแล้วนะครับก็ชะลอความเร็วนะครับจะมีทางให้เลี้ยวไปทางซ้ายนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อ๋อเลี้ยวไปทางซ้ายใช่ไหมคะ
ตรงนี้นะครับผม ก็จุดสังเกตบ้านหลังสีเขียวตรงนี้นะครับผมแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยนะครับผม
อ๋อ นี่นะคะ ตรงนี้สีเขียวปุ๊บ ให้เลี้ยวมาทางซ้ายเลยนะคะ
ใช่ครับ
นี่นะคะ ทุกคนจุดสังเกตก็คือสีเขียวแล้วก็เลี้ยวมาทางนี้ด้านซ้ายมือ
ใช่ครับ เมื่อเลี้ยวมาแล้วนะครับก็ชะลอความเร็วนะครับเพราะว่าเราถึงแล้ว
อ๋ อถึงแล้วนะคะ โอเค อุ๊ย เรามา พร้อมกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ
ใช่ครับ
อุ๊ยบ้านเขาอยู่ใกล้กับถนนมากๆเลยนะหมายถึงว่า
ใช่ครับ
แต่มันจะบอกว่าในรูปน่ะเหมือนลึกเข้าไปใช่ไหมคะแต่จริงๆไม่ได้ลึกเลย
ใช่ครับผม
สรุปว่าถึงแล้วค่ะทุกคนค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราลงไปดูที่ดินพร้อมกันเลยนะครับผม
ใช่แล้ว
สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านสวัสดีครับน้องแมม
สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านแล้วก็สวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ วันนี้นะคะแหม่มนะคะในนามช่อง NW Real Estate 78 นะคะ จะพาลูกค้านะคะมาชมบ้านพร้อมที่ดินหลังนี้เลยนะคะ
ว้าวเป็นบ้านนะครับพร้อมที่ดินนะครับติดถนนสาธารณประโยชน์นะครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
หน้ากว้างด้วยนะครับแล้วก็น้องแมม ถนนคอนกรีตอย่างดีเลยนะครับโอ้โห
ใช่ ตอนแรกที่เราเข้ามาเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าถนนเขากว้างมากๆเลยนะคะ
กว้างมากเลยนะครับผม
ก็คือแบบ จากตรงนี้เลยนะคะ นู่นเลยค่ะ ไปถึงตรงนู้นคือ ซึ่งเป็นถนนสาธารณะในหมู่บ้านที่มีขนาดกว้างขวางมากๆเลยนะคะ และบริเวณบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเข้ามาตรงนี้ก่อน
ได้เลยครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยนะครับน้องแมม
ค่ะ ใช่ค่ะ เราไหว้ศาลก่อนนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ แบมสอบถามคุณป้าที่เป็นเพื่อนบ้านแล้วนะคะ ก็คือเป็นศาลของปู่ทั่งนะคะ เป็นศาลที่คนในหมู่บ้านนะคะ เคารพบูชาอยู่ที่นี่เลยนะคะ เป็นศาลประจำหมู่บ้านนั่นเองนะคะแต่ไม่ได้อยู่ในส่วนของที่ดินของเรานะคะ
ใช่ครับผม
เพราะว่าจะเป็นส่วนของสาธารณะเลยนะคะ ตรงนี้
ใช่ครับตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของสาธารณประโยชน์นะครับหรือพื้น่ที่ใช้ร่วมกันของคนในชุมชนนะครับซึ่งหน้าบ้านเราเนี่ยครับอยู่ตรง
ใช ใช่ค่ะ ตรงนี้
พื้นที่สาธารณประโยชน์เลยนะครับก็เดินทางเข้าออกเลยนะครับ
อยู่ติดค่ะ อยู่ติดกับพื้นที่สาธารณะ แต่ว่าตรงนี้เขาไม่ได้ทำคอนกรีตนะคะ เพราะไม่ใช่เป็นถนนเนาะ แต่ส่วนของถนนก็คือจะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือติดกันเลย และเดี๋ยวแหม่มพามาดูด้านหน้าก่อนนะคะ สำหรับ ศาลนะคะ เดี๋ยวแหม่มขออนุญาตนะคะ ตรงนี้สังเกตว่าต้นไม้ใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็คือจะเป็นต้นโพนะคะ แล้วก็ต้นมะขาม คือคุณป้าบอกว่า เห็นมาตั้งนานแล้ว ซึ่งเขาบอกว่าต้นมะขามเนี่ยถือว่าเป็นต้นมะขามที่แบบมีอายุยืนยาวมากๆเลยใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับผม
โอ้โห ใหญ่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพามาดูด้านข้างก่อนดีกว่าเนาะ ถ้าเรามาจากถนนสุรนารายณ์นะคะ บ้านหลังนี้จะห่างจากถนนสุรนารายณ์นะคะ เพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้นก็คือ
ว้าวใกล้มากครับผม
ใช่ใกล้มากๆเลยก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ห่างจากโรงเรียนไม่ถึง 1 กิโลละกัน มีโรงเรียนนะคะ เราจะผ่านโรงเรียน เราจะผ่านอนามัยนะคะ แล้วก็เราก็จะผ่านวัดพังเทียมค่ะ เดี๋ยวเรามาตรงนี้บริเวณนี้ก่อน บริเวณด้านหน้านะคะ จะเป็นศาลเนาะ แล้วก็โอ้โหทุกคนดูสิคะว่าต้นไม้ใหญ่มากๆเลย คือ เรามีความรู้สึกทึ่งมากๆนะคะ คือต้นโพกับต้นมะขามอยู่ด้วยกัน เนี่ยพี่นัทดูสิ เห็นไหมคะ ต้นโพกับต้นมะขามอยู่ด้วยกันเลยนะคะ เป็นสิริมงคลมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีศาลนะคะ ของปู่ทั่งนะคะ แล้วเดี๋ยวแหม่มจะพาเข้าไปชมบ้านเลยดีกว่าเนาะ
ได้ครับผม
ค่ะ ในส่วนของบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือ มี2โฉนดด้วยกันนะคะ ซึ่งโฉนดแรกนะคะ จะเป็นบ้านพร้อมที่ดินก็เขาก็จะอยู่ส่วนนี้นะคะ อันนี้เข้ามาปุ๊บนะคะ 1 หลัง นี่นะคะ เราอยู่ด้านหน้าติดถนนสาธารณะอยู่แล้วนะคะ ซึ่งไม่ได้ แบบว่า เป็นทางที่ไม่มีถนนนะคะ เป็นทางที่ติดถนนสาธารณะเข้ามาปุ๊บตรงนี้ แล้วในส่วนของแปลงนี้นะคะ แปลงนี้นะคะก็จะเป็นที่ดินเปล่าอีก1แปลงนะคะ นี่ค่ะ เป็นที่ดินเปล่าอีก1แปลง ซึ่งจะอยู่ด้านหลังของศาลนะคะ แล้วก็อยู่ด้านหลังของต้นมะขามและต้นโพขนาดใหญ่มากๆ พี่นัทดูสิคะ ใหญ่มาก จริงๆค่ะ
ใช่ครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับก็เป็นพื้นที่นะครับสามารถสร้างบ้านอีกตั้งได้หลังหนึ่งเลยนะครับผม
โอ้ ใช่ค่ะ
ก็ยาวไปถึงด้านหลังข้างในตรงนู้นเลยนะครับผม
ใช่แล้วบริเวณนี้เป็นที่ว่างเปล่านะคะก็คือขายร่วมกันกับบ้านหลังนี้นะคะ
นี่บ้านหลังนี้นะครับ
บ้านหนึ่งหลังและที่ดินเปล่าอีกหนึ่งแปลงขายรวมกันเป็น240ตารางวานะคะซึ่งบ้านหลังนี้เดี๋ยวแหม่มพามาชมใกล้ๆนะคะ บ้านหลังนี้ก็สภาพยังดีนะคะทุกคนสภาพยังดีอยู่นะคะก็คือเป็นแบบว่าเป็นบ้านปูนข้างล่างแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นไม้นะคะเป็นบ้านแบบเก่าแก่แล้วนะคะแบบคนอยู่อาศัยมานานแล้วนะคะและตอนนี้คือเจ้าของบ้านก็ อาจจะชอบแบบไปอยู่บ้านสวนนะคะไปดูแลไร่นาอะไรประมาณนี้นะคะตรงนี้ก็เลยขาย
ใช่ครับเป็นพื้นไม้อย่างดีเลยนะครับเป็นไม้โบราณนะครับไม้ใหญ่นะครับไม้แท้แล้วข้างล่างก็เป็นปูนนะครับแข็งแรงนะครับทนทานมากเลยนะครับ
ใช่ไม้แท้เนาะ ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่ง
มีหน้าต่าง
ที่ดิน แปลงนี้นะครับก็เป็นที่เปล่านะครับ200กว่าตารางวานะครับบวกบ้านหนึ่งหลังนะครับ ก็ การเดินทางก็สะดวกสบายเลยนะครับผมเดี๋ยวเราเดินไปดูด้านหลังที่ดินสักครู่นะครับผม
ใช่แล้ว ใช่ค่ะพี่นัทพามาชมตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะหน้าต่างยังทำไม่เสร็จนะคะทุกคนค่ะสำหรับเจ้าของใหม่เนี่ยสามารถที่จะมาปรับปรุงนะคะบูรณะแล้วก็รีโนเวทใหม่ได้เลยนะคะตรงนี้จะเป็นเนี่ยมีส่วนของหน้าต่างเจ้าของทำเอาไว้ ตรงนี้นะคะยังไม่100%แล้วก็ตรงนู้นก็เหมือนกันหน้าต่างเนี่ยยังทำไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะเป็นบ้าน2ชั้นนะคะข้างบนเป็นไม้ข้างล่างเป็นปูนแล้วก็ลักษณะบ้านสามารถที่จะปรับปรุงรีโนเวททำใหม่ให้สวยปิ๊งได้เลยนะคะบริเวณนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะเมื่อสักครู่นี้ พี่ณถ่ายรูปไว้แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวหากคุณผู้ชมสนใจที่จะต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สอบถามแบบได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
และบริเวณนี้นะคะก็ จะเป็นส่วนของด้านหลังของตัวบ้านนะคะบริเวณพื้นที่ก็รู้สึกโปร่งโล่งสบายมากๆ
โปร่งโล่งสบายมากเลยครับพื้นที่ตรงนี้นะค่รับแปลงนี้เท่าไหร่นะคะน้องแหม่ม
ใช แปลงนี้ใช่ไหมคะก็คือ2แปลงรวมกัน 240 ตารางวาใช่เป็นแบบว่าเหมือนของญาติพี่น้องอยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวแบมขอดูข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะคะเพื่อที่ให้ลูกค้าได้
200 โอ้ค่ะโอ้โห ใช่ครับ ได้ครับ
ทราบนะคะว่าสำหรับแปลงนี้เนี่ยรวมกันแล้วหน้ากว้างจะอยู่ประมาณ16 เมตรนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังสักนิดนึงนะครับผมก็คือจากถนนสาธารณประโยชน์ด้านหน้านะครับถึง ด้านหลังแปลงที่ดินนะครับนู่นเลยครับตรงรั้วไกลๆตรงนู้นเลยนะครับผมก็กว้างและยาวมากเลยครับตรงนี้ครับตั้งแต่ ตรงต้นกล้วยนะครับต้นนี้นะครับยาวไปถึงหน้าแปลงที่ดินตรงด้านนู้นเลยครับก็แปลงนี้ครับมันก็มีบ้านนะครับตอนนี้เราถ่ายอยู่ด้านหลังตัวบ้านนะครับ แล้วก็ด้านหน้านู้นคือถนนสาธารณประโยชน์นะครับก็มีพื้นที่ใช้สอยนะครับกว้างขวางนะครับสามารถทำประโยชน์ได้อีกเยอะเลยนะครับแล้วก็จากที่เราเดินทางมาก็ใกล้นิดเดียวนะครับใกล้ตลาดใกล้โรงเรียนนะครับเดินทางสะดวกสบายมากแล้วก็ ด้านหน้านะครับมีต้นไม้มะขามนะครับต้นใหญ่มากนะครับอยู่หน้าบ้านให้ความร่มรื่นนะครับสงบนะครับร่มเย็นนะครับอยู่แล้วก็สบายนะครับขนาดเราเดินเข้ามาเนี่ยยังรู้สึกสบายนะครับเย็นสบายมากๆเลยนะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วด้านหลังเป็นต้นอะไรคะพี่นัท
อันนี้น่าจะ
อ๋อเป็นต้นแบบอะไรอะ
ต้นสักเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับ
ไม่ใช่ต้นสักก็คล้ายๆเนาะแต่เราก็
คล้ายๆนะครับผม
ไม่ค่อยจะสันทัดสักเท่าไหร่สำหรับตรงนี้แต่ว่าบรรยากาศดีร่มรื่นมีเพื่อนบ้านน่าอยู่นะคะก็เป็นบ้านคล้ายๆที่บ้านของเรานั่นแหละก็คือเป็นบ้านสองชั้นข้างล่างเป็นปูนข้างบนเป็นไม้แต่เพียงแต่ว่าตรงเนี้ยเขายังทำหน้าต่างไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวลูกค้าสามารถที่จะมาทำเพิ่มเติมได้เนาะ
ใช่ครับลูกค้าสามารถรีโนเวทได้นะครับก็คือทำเป็นบ้าน
อืม
ประยุกต์นะครับบ้าน เขาเรียกว่าอะไรนะครับบ้านสไตล์ modern อะไรเนี่ยได้หมดเลยนะครับผม
ใช่สไตล์โมเดิร์นได้เลย สำหรับที่ดินนะคะมันจะบอกว่าเขามี2โฉนดด้วยกัน แปลงแรกนะคะมี1งาน14ตารางวานะคะ1 งาน14ตารางวาและแปลงที่2
โอ้
1งาน26ตารางวารวมกันคือ2งาน40ตารางวานะคะก็
ว้าว
แต่ว่าในส่วนของแปลงหนึ่งเนี่ยก็คือมีเฉพาะที่เปล่าตรงนี้เนี่ยตรงมาเลยก็เป็นที่เปล่า
ตรงไปเลยนะครับ
ใช่ ส่วนแปลงนี้ก็คือเป็นบ้านด้วยบ้านพร้อมที่ดินนะคะพี่นัทคะเมื่อกี้ได้สอบถามคุณป้าไหมคะว่าถึงจุดตรงไหนนะคะแนวเขตของเขาอะ
ตรงนู้นนะครับตั้งแต่ถนนสารโยตรงด้านนู้นนะครับตรงหน้าศาลนะครับผม
อ๋อ ก็คือครึ่งไร่อะประมาณเกินครึ่งไร่อะ
วิ่งตรงเข้าไปถึงด้านนู้นนะครับรั้วด้านหลังนั่นเลยครับผม
เหรอคะโอ้โฮทำไมยาวจังเลยอะไกลมากเลยเป็นแนวยาว
ได้ครับไกลไหมครับ ใช่ครับผม ก็สามารถทำเป็นบ้านสวนได้เลยนะครับข้างหลังป่ลูกผักสวนครัวพืชสวนครัวนะครับ
ใช โอ้
แล้วก็สามารถโอ้สร้างบ้านได้อีกหลายหลังเลยครับน้องแหม่ม
ใช่สร้างบ้านได้อีกเพียบเลยที่เขาเยอะมากเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วจะบอกว่าอันนี้น่าจะเป็นยุ้งข้าวนะคะทุกคนอันนี้เป็นยุ้งข้าวค่ะแล้วก็มีต้นมะพร้าวนะคะแต่มะพร้าวอาจจะเป็นของคุณป้านะไม่เกี่ยวกันคือ
ใช่ครับ
ซึ่งตรงนี้เขาเป็นพี่น้องกันหมดเลยเขาแบ่งกันคนละล็อกคนละล็อกคนละล็อกอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางคนที่เขาแบบไปทำงานที่อื่นอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ย้ายตรงนี้ไม่ได้อยู่แล้วก็ต้องการขายนะคะแล้วส่วนตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นต้นอะไรนะตะโกเหรอไม่ใช่ตะโก
ตะโกใช่ไหมครับดำๆ
แบบไม่แน่ใจนะแต่เขาคล้ายๆแต่มีความรู้สึกว่าบริเวณนี้นะคะทุกคนค่ะทุกคนที่ซื้อที่ดินแปลงนี้แบบจะบอกว่าโชคดีมากๆเลยนะ
<laughs> ค่ะ
คือได้ต้นไม้ที่มีอายุนานแล้วอ่ะ
ใช่ครับผมร่มเย็นมากครับ
คือต้นไม้ที่แบบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่ครับผม
ใช่นู่นก็ต้นใหญ่พี่นัท นู่นนะคะต้นอะไรไม่รู้ใหญ่มาก
อื ม ต้นมะขามนะครับ
ไม่ใช่มะขามนะคะเดี๋ยวเรามาชมนิดนึงค่ะหุยต้นไม้ร่มรื่นมากๆเลยแต่ว่าทุกคนมาทำความเขาเรียกอะไรมาเคลียร์ลิงก่อนเนาะ
ใช่ครับผม
อันนี้ต้นอ๋ออันนี้ก็ใหญ่นะคะมีแต่ต้นใหญ่ บรรยากาศดีมากเลย อันนี้แบบไม่รู้ต้นอะไรแต่ว่าใหญ่มาก <laughs> ทุกคนค่ะใหญ่มากๆเลย
ใช่ครับ
แล้วก็เขาก็จะมีปลูกกล้วยล้อมรอบนะคะ ปลูกกล้วยล้อมรอบนะคะ เยอะแยะมากมาย ก็บรรยากาศดีน่าอยู่มากๆเลย อันนี้จะเป็นต้นมะขามต้นเล็กนะคะ แล้วเดี๋ยวเราถ่ายไปทางด้านนู้นนิดนึงนะคะ ลูกค้าจะได้เห็นตัวบ้านเนี่ยค่ะ ตอนแรกเนี่ย ที่เรามองจาก Google Map เนี่ยเราจะเห็นว่าบ้านเนี่ยเหมือนอยู่ติดกันมากเลยเหมือนบังกันอยู่นะคะ จริงๆแล้วอ่ะเขาไม่อัปเดต อันนี้คือ หน้าบ้านเขาติดถนนสาธารณะอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่มีศาลเนี่ยก็เป็นส่วนของสาธารณะ ซึ่งจะไม่ได้บังหน้าบ้านนะคะ อยู่อีกส่วนหนึ่งแต่เราขายที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะคะ ติดกับบ้านใช่ไหมคะ เราสามารถเข้าบริเวณด้านหน้าบ้านได้ แล้วก็มาด้านข้างเนี่ยสามารถปลูกบ้านเพิ่มได้อีกหลายหลังเลยนะคะ
ใช่ครับผมก็สามารถทำเป็น
ใหญ่มากๆ
บ้านสวนนะครับ
ใช
แล้วก็
่
ตกแต่งหน่อยเนี่ยสวยเลยนะครับเพราะว่า
ถูกต้องค่ะ
อยู่ใกล้แล้วก็ติดถนนอย่างเงี้ยก็สามารถทำเลค้าขายได้ด้วยนะครับเนื่องจากว่าพื้น่ที่สาธารณประโยชน์ด้านหน้าเนี่ยวางขวางมากเลยนะครับผม
ใช ใช่ค่ะ ก็คือ
ก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะมากนะครับผม
ด้านหลังเนี่ยเขายังมีการต่อเติมครัวมาอีกเนาะเป็นต่อเติมครัวนะคะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็นไม้ ซึ่งไม้แบบจะบอกว่าส่วนใหญ่ก็เป็นไม้แบบไม้จริงอะใช่
ไม้จริงทั้งนั้นนะครับผม
เป็นไม้จริงนะคะ สมัยก่อนเนี่ยเราจะไม่ได้มีเหมือนปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะเป็นไม้จริง แต่ว่าโอเค บางส่วนอาจจะมีผุพังบ้างตามกาลเวลานะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ส่วนไหนที่แบบมีผุพังเนี่ยเราสามารถที่จะมาปรับปรุงรีโนเวทได้ แล้วก็จะมี หลังคาก็เป็นสังกะสีนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะเป็นสังกะสีเป็นไม้อยู่ด้วยกันนะคะ เราก็สามารถที่จะมาบูรณะซ่อมแซม แล้วก็ปรับปรุงให้สวยงามได้นะคะ ทุกคน หากลูกค้าสนใจบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถโทรหาแหม่มได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 063-841-2188 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ID ก็ได้ค่ะ 063-841-2188 นะคะสำหรับช่องทางที่ติดต่อเรานะคะ ชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะ และเรามีเพจด้วยนะคะ ชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ พี่นะคะ ถ้าคุณผู้ชมถามว่าทำไมพามามืดจัง
<laughs>
<laughs> ก็ต้องขอประทานโทษนะคะ ขออภัยคุณลูกค้าทุกท่านด้วยว่าที่เรามามืดนะคะ เพราะแหม่มนะคะกับพี่นัทเนี่ยขายกัน2คนนะคะ แบบไม่มีแอดมินนะคะ นั่นหมายความว่าลูกค้านะคะ สอบถามสนใจเนี่ยก็จะสอบถามข้อมูลมาตลอดเลยนะคะแหม่มก็จะให้ข้อมูลลูกค้าก่อนใช่ไหมคะ แล้วพอว่างแล้วนะคะ แบบมีเวลาแล้วเนี่ยแหม่มก็อยากจะมาถ่ายคลิปวิดีโอให้ลูกค้าได้ดูด้วยนะคะ ว่าของจริงเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือสรุปว่าน่าอยู่มากๆเลยเนี่ยเดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบบ้านเพื่อนบ้านนะคะเนี่ยเป็นบ้านเพื่อนบ้านมีเพื่อนบ้านเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ
นะคะร่มรื่นมากๆเลย
ก็แปลงนี้นะครับร่มรื่นมากๆนะครับมีน้ำมีไฟฟ้านะครับพร้อมอยู่นะครับเดินทางสะดวกสบายมากเลยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ติดต่อเรามาได้ตลอดเวลาเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ สามารถโทรหาแบบได้ตลอดเวลาอย่างที่แจ้งไปคือเบอร์ 0638412188 นะคะ หรือว่า add ไลน์ ID 0638412188 นะคะ ติดตามนะคะช่องทางเพจ Facebook ของเรานะคะ ชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ แล้วก็จะเป็นช่อง YouTube ช่องนี้นะคะ ชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะ เดี๋ยวแม่จะพามาชมฝั่งด้านหน้าบ้านของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะอยู่ข้างหลังนี้เลยค่ะ
ว้าว
แล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็นทางที่เราจะออกไปถนนสุรนารายณ์นะคะ ซึ่งเราก็เข้ามาประมาณ 50 เมตรนะคะ คือถนนสุรนารายณ์เข้ามาในหมู่บ้านพังเทียมนะคะ แล้วก็เลี้ยวเขาเรียกว่าอะไรนะ โอเค เลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะเจอที่บ้านตรงนี้เลยนะคะ
ใช่ครับโอ้ว้าวสวยมากเลยนะค่รับตอนนี้น้องแหม่มนะครับก็ยืนอยู่ตรงถนนสาธารณประโยชน์นะครับ
ใช ถูกต้องค่ะ
ซึ่ง
ใหญ่มาก
ด้านตรงนู้นนะครับด้านทาง
กว้างมากๆเลย
ขวามือของน้องแหม่มนะครับผมก็เป็น
ค่ะ
ทางสาธารณประโยชน์นะครับ
สาธารณะเหมือนกัน
ของแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับก็มีเนื้อที่กว้างขวางครับหน้าบ้านของเรากว้างขวางนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ไม่มีอะไรบดบังนะครับสะดวกสบายนะครับ
ค่ะ หน้าบ้าน
สามารถทำกิจการนะครับค้าขายได้ด้วยนะค่รับเนื่องจากว่า
ใช เราอยู่ต้นซอยเนาะอืม
มีรถสัญจร ผ่านไปผ่านมานะครับเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว ก็คือบริเวณนี้นะคะ เราอยู่ต้นซอยเลย แล้วเขาก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ข้างในกันอีกเพียบเลย ตรงนี้เราเหมือนแบบเป็นจุดที่ว่าสามารถทำธุรกิจได้ด้วยนะคะ และบริเวณนี้ก็คือมีหน้าบ้านเข้าทางด้านนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีที่ที่เราขายเพิ่มอีก1แปลงนะคะ รวมกันทั้งหมดคือ 240 ตารางวา ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ติดกันเป็นญาติพี่น้องกันนั่นเองนะคะ ขอบคุณสำหรับลูกค้านะคะที่รับชมมาถึงตรงนี้นะคะ และถ้าสนใจโทรหาแบบได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ขอบคุณนะคะสวัสดี